ซึ่งปีพ.ศ. 2537 ทางช่องของเรา เปิดรับอยู่ที่ 800 บาทนะครับ 800 บาท ปี พ.ศ. 2537 สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอา มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า เอาวันนี้นะครับ เรามาตามหาเหรียญปี พ.ศ. 2537 กันนะครับ ปี พ.ศ. 2537 ฟังไม่ผิดนะพี่น้อง ฟังไม่ผิด ซึ่งปี พ.ศ. 2537 นี้ต่อไปนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีราคา ปี 37 ใครมีเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2537 หยิบออกมาจากกระเป๋าได้เลยนะครับ เอามาดูไปพร้อมๆ กันนะพี่น้อง ดูไปพร้อมๆ กัน หลายๆ คนมีคำถามเข้ามาเยอะมาก แล้วก็หลายๆ คนส่งรูปภาพเหรียญปี พ.ศ. นี้เอามาให้กับทางช่องของเราตีราคาให้เยอะมาก แต่จะมีกี่คนนะที่มีเหรียญปี พ.ศ. 2537 แบบนี้นะครับ มาดูกัน เหรียญปี พ.ศ. 2537 ปกติแล้วนะครับ ปกติแล้ว ราคาการซื้อขายโดยทั่วไปเหรียญที่ผ่านการใช้งาน แทบจะไม่มีราคานะพี่น้อง แทบจะไม่มีราคา ถ้าสภาพสวยโอเค ก็อาจจะมีราคาอยู่บ้างนะครับ แต่จะมีราคาแบบไหนล่ะนะครับ แบบไหน แบบที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือแบบที่มีราคานะพี่น้อง เหรียญ10 บาทที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 31 ถึงปี 51 ผลิตออกมาถึง 21 ปี พ.ศ. แต่ปี พ.ศ. 2537 นี้ ถือว่าแทบจะรั้งท้ายในราคาการประเมินเลยทีเดียวนะครับ แทบจะรั้งท้ายเลยทีเดียว การประเมิน UNC เขาประเมินเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นเองของปี พ.ศ. นี้นะครับ แต่ทำไมถึงบอกว่าเหรียญนี้เขามีราคา ดูให้ดีนะพี่น้อง ดูให้ดี เหรียญ10 บาทเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา ซึ่งหลายๆ ท่านนั้นก็บอกว่า เอ๊ะ เห็นแค่นี้ก็ของฉันก็มีนะ ฉันมีเป็นสิบสิบเหรียญเลย เป็นร้อยๆ เหรียญเลยนะครับ มันก็จริงนะครับพี่น้อง เหรียญปี พ.ศ. 2537 เขาผลิตออกมาถึง 150 ล้าน 598,831 เหรียญด้วยกันนะครับ ดังนั้น UNC เขาจึงประเมินเอาไว้ที่ 100 บาท ถือว่าราคาสูงไหม เมื่อเทียบกับหน้าเหรียญแล้ว ถือว่าสูง นะครับถือว่าสูง แต่ที่ทางช่องของเราและก็อีกหลายๆช่องนั้นมีความต้องการ ปี 37 นี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องวงขอบ ก็เป็นเฟืองสลับเรียบเหมือนกันนะครับด้านหลังก็เป็นพระปรางเหมือนกันพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับภายในวงขอบระบุประเทศไทยอักษรเบรลและปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญด้านล่างก็จะเป็น ชนิดราคานั่นเองนะครับไม่มีเนื้อเกิน มันพิเศษยังไงนะครับอ้าวเข้าเรื่องสักทีนะพี่น้องก็อาจจะใจจดใจจ่อเมื่อไหร่มันจะให้ดูสักทีวะนะพี่น้อง ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ เมื่อเรารับข้อมูลก็ควรที่จะรับข้อมูลให้ละเอียดนะพี่น้องให้ละเอียดซึ่งปีพ.ศ. 2537 ทางช่องของเรา เปิดรับอยู่ที่800 บาท นะครับ800 บาทปีพ.ศ. 2537 ที่เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ผิดนะครับพี่น้องซูมให้ดูชัดๆนะครับ ปี 37 ที่เป็นลักษณะแบบนี้ทางช่องของเราให้ในราคาที่800 บาทต่อเหรียญ นะครับ800 บาทต่อเหรียญพี่น้องดูความ สวยงามความผิดปกติต่างๆได้เลยนะครับซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้านี้ผิดปกตินะครับส่วนด้านหลังเป็นปกติ ทางช่องของเราเคยประกาศเอาไว้ นะครับในการรับเหรียญปีพ.ศ. นี้เคยประกาศเอาไว้ นะครับ ถ้าด้านหลังนี้เป็นปกติ แต่ด้านหน้าผิดปกติแบบนี้เราให้ในราคาเริ่มที่800 บาท นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ เหรียญปีพ.ศ. นี้ มีด้านหน้าแบบนี้และก็มีด้านหลังเหมือนกัน นะครับตัวนี้เราให้ตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องเป็นเรื่องจริงของปีพ.ศ. 2537 ถ้ามีด้านเดียวแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นปกติแบบนี้เราให้อยู่ที่800 บาท นะครับไม่เกิน800 บาท เนาะแต่ส่วนถ้าเกิดว่ามีด้านหน้าและก็ด้านหลังที่เหมือนกันนะครับที่เป็นลักษณะแบบด้านหัวนี้ เหมือนกันนะครับออกทางด้านก้อย เราให้ราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาท นะครับพี่น้อง เราก็จะมีเหรียญปี 37 อีกแบบหนึ่งนะครับที่ เราเคยประกาศให้ในราคาถึง 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท ตอนนี้ยังหาตัวอย่างไม่เจอนะครับหาตัวอย่างไม่เจอเนาะอันนี้เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเอามาฝากในคลิปหน้านะครับสำหรับตัวที่มีราคาถึง 3,000 บาทขึ้นนะครับ ของปีพศ 2537 ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็เอาเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2537 ปั๊มเคลื่อนด้านเดียวนะครับ ใครมีแบบนี้ติดต่อเรามาทางช่องทางต่างๆ ที่เราลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ